เดี๋ยวผมจะ กด Arc ไว้นะครับ แล้วดูอุณหภูมิเขาขึ้นไปที่เท่าไหร่นะฮะ ห้าร้อยกว่า เจ็ดร้อยกว่า แปดร้อยกว่า เก้าร้อยกว่า overload ละ เกินพันละ สวัสดีครับ สวัสดีวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนเก้า มีของมานำเสนอเป็นเชิงรีวิวกึ่งๆแนะนำ ไม่ได้รีวิวเพื่อเชียร์ให้ซื้อนะครับ เอามาเป็นข้อคิดซะมากกว่า ตัวนี้คืออะไรเห็นหน้าตาแปลกๆ ดูตรงคู่มือแล้วก็จะรู้สึกว่าเหมือนไฟแช็ก ใช่ครับ มันเป็นไฟแช็กชนิดหนึ่ง แต่เป็นไฟแช็กที่ใช้แบตเตอรี่ จากเดิมเราเคยใช้ไอ้เนี่ยพวกหัวพ่นแก๊ส เวลาเราไปแคมป์ไปเที่ยวเนี่ย ไฟแช็กธรรมดามันไม่ไม่ค่อยสะใจ บางทีฟืนเปียกก่อไฟก่ออะไรไม่ได้ เราก็ต้องใช้ไอ้พวกเนี้ยพวกแก๊สทอส ตัวนี้ไม่ได้เติมแก๊สไว้ เอานี้ให้ดู พ่นเป็นเปลวออกไปอย่างนี้นะ ในการเดินทางในการท่องเที่ยวในการใช้ชีวิตทำอะไรก็แล้ว แต่เรามักจะไม่ได้มีของใช้อย่างใดอย่างหนึ่งเพียงอย่างเดียว อย่างเช่นไฟฉาย เราก็ไม่ได้มีแค่ไซส์นี้ไซส์เดียว เรามีอันเล็กอันน้อยติดไปตั้งเยอะแยะเนี่ยตั้งหลายตั้งหลากหลายเนี่ยนะครับ ติดอยู่กับพวงกุญแจ อันนี้อยู่ในกระเป๋าติดเอว อันนี้อยู่ในกระเป๋าเดินทางอะไรพวกนี้นะครับ ก็มีตามไซส์ตามขนาดที่เราจะ พกกันให้ตามความเหมาะสมไป มีเหลือไว้ดีกว่าขาด ไอ้อุปกรณ์จุดไฟนี่ก็เหมือนกัน มันเป็นสิ่งที่เราคาดไม่ได้เลยในการไปเดินทางไปไหนไปท่องเที่ยวหรือว่าที่ที่เราคิดว่ามันน่าจะปลอดภัยไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่าบางครั้งเนี่ยมันจำเป็นต้องใช้ฟืนใช้ไฟขึ้นมาเหมือนกัน มีติดติดตัวไว้หลายๆอย่างหลายแบบ การที่มีติดตัวไว้หลายๆแบบก็ควรจะเลือกที่มันมี สมรรถนะมีประสิทธิภาพในการใช้งานได้จริง ไอ้ตัวเนี้ยออกมานานแล้ว หลายปีเลยนะ แต่ว่ามันพัฒนาเป็น เจเนเรชันขึ้นมาเรื่อยๆ เขาเรียกว่า Arc Lighter Arc Lighter เป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกัน คือพวกนี้มันต้องเติมแก๊ส ต้องเติมแก๊สแน่ๆอยู่แล้ว แต่พวกนี้ไม่ต้องเติมแก๊ส ในนี้มันจะมีแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ลิเธียมอยู่ ดูในกล่องก่อนฮะ ในกล่องเขาจะมี มีสายชาร์จ USB เป็นไมโคร สั้นๆนะ ไม่ยาวมากประมาณนิดเดียว สิบกว่าเซนได้ แล้วก็มีสาย neck strap เป็นแบบคล้องคอนะ เอามา ผูกนี้คล้องคอไว้ มันเป็นเครื่องประดับเป็นอะไรไปด้วยนะ เอาไว้ให้เพื่อนถามนะ เฮ้ยอะไรวะอะไรเงี้ย แบบเท่ดีอะไรเงี้ย เป็นลายพราง แต่ว่าเขามีหลายสี นิยมซื้อกันมากก็จะเป็นเนี่ยลายมัลติแคมเนี่ยลายพรางเนี่ย กล่องเขาก็หรูหราดีนะ เป็นผ้ากำมะหยี่ ใส่มา แล้วก็มี instruction วิธีการใช้มีส่วนต่างๆ เขาเรียกว่าอะไร เป็น waterproof ด้วยนะ sealing design waterproof จริงเปล่า เดี๋ยวต้องพิสูจน์กัน แล้วก็มีสเปคมาให้ เขาชื่อว่า Double Arc Lighter แรงดันแบตเตอรี่ไปนี้ก็เป็น สามจุดเจ็ด โวลต์ลิเธียมนะแต่เขาไม่ได้บอกว่าลิเธียมหรอกแต่ว่ามันเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้หรอกนอกจากลิเธียม ชาร์จ voltage ใช้ ดี ซี ห้า โวลต์ก็คือใช้ USB นั่นเอง charge time เวลาในการชาร์จน้อยกว่า หนึ่งจุดห้า ชั่วโมงอ่ะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวพิสูจน์กันให้ดูว่าตรงสเปคไหมแบตเตอรี่ capacity สองร้อยยี่สิบ มิลลิแอมป์ battery life ไม่น้อยกว่า ใช้คำว่าไม่น้อยกว่า คือมันมากกว่าหรือเท่ากับนะเครื่องหมายอย่างเงี้ยแปลว่ามากกว่าหรือเท่ากับ สามร้อย ครั้งชาร์จไฟกลับไปเนี่ยได้มากกว่า สามร้อย ครั้ง ทีนี้เรามาดูโครงสร้างของเจ้าตัว Double Arc Lighter นี่ก่อนเขาเขียนคำว่า Explorer มาตัวล็อกปลดออกมา เขาต้องมีตัวนี้เพื่อไม่งั้นมันจะกันน้ำไม่ได้ มันจะดึงฝาเนี่ยให้แน่นกระชับไว้ แล้วเวลาจะเปิดฝาก็กดตรงนี้ เขียนคำว่า push ไว้เป็นปุ่มแบบพลาสติกเคลือบโครเมียมเนี่ยนะฮะ กดปั๊บก็จะเด้งขึ้นมาเหมือนกับไฟแช็กทั่วๆไป ตรงนี้จะมีปุ่มอยู่ปุ่มหนึ่ง เป็นปุ่ม operate เลยปุ่มกดการทำงานของเครื่องเลย ตรงนี้เป็นพอร์ต micro USB เอาสาย micro USB ที่เขาแถมมาเนี่ยเสียบตรงนี้ แล้วมันจะมีไฟสีน้ำเงินขึ้นมา ตรงนี้เวลาชาร์จมีไฟ แอล อี ดี สีน้ำเงินขึ้นมา เวลาเต็มแล้วมันจะดับไป ใช้งานก็กดตรงนี้เฉยๆเลย เดี๋ยวปิดไฟบนโต๊ะดวงหนึ่งจะอาจจะเห็นมันอาร์ค เห็นไหมครับ เดี๋ยวดูชัดๆ เอา background ดำๆหน่อย มันจะ arc เป็นเป็นไขว้เป็นตัว X ตัวกากบาทแบบนี้นะฮะ ผมทดลองใช้งานดูเนี่ยนะ ผมนั่งกดเมื่อกี้ที่แกะกล่องในทำท่าแกะไปงั้นจริงผมแกะตั้ง สองสามวันแล้ว แล้วผมก็นั่งกดมันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย กดครั้งละหนึ่งวินาทีเนี่ยนะ ได้ประมาณสักเกือบสองร้อยครั้งนะ มันถึงจะหมด ไปลองจุดกับกระดาษ เอาจุดธูปจุดอะไรก็จุดได้หมดนะ ความร้อน ที่รอยอาร์คเนี่ยมันตั้งเกือบเกือบพันองศา ถ้าเกิดกดแช่ไว้สักพักเนี่ยถึงพันองศาเลยนะพันองศาเซลเซียสเลยอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูก็ได้ ตอนนี้บนโต๊ะก็จะมืดๆนิดนึงนะฮะ เพราะว่าผมเจตนาให้มันมืดอย่างเงี้ย เดี๋ยวเปิดไฟหน้าจอมิเตอร์แล้วกันอ่ะเดี๋ยวผมจะ กดอาร์คไว้นะครับ แล้วดูอุณหภูมิเขาขึ้นไปที่เท่าไหร่นะฮะ ห้าร้อยกว่า เจ็ดร้อยกว่า แปดร้อยกว่า เก้าร้อยกว่า overload ละเกินพันละ เห็นไหมฮะ แป๊บเดียวไม่ถึงสามวินาที ประมาณสามวินาทีขึ้นไปแตะ พันองศาแล้ว แต่ว่าตรงส่วนที่เป็นโคนเนี่ยนะ หลังจากใช้แล้วเนี่ยมาแตะไม่ร้อนนะฮะเนี่ยประมาณ สามสิบสี่ สามสิบห้า เอามาแตะดูที่หัว หัวเขาเนี่ยไม่ร้อน สามสิบ กว่าตอนนี้ลงมาเหลืออุณหเท่าอุณหภูมิห้องละปกติละ สามสิบเอ็ด อุณหภูมิความร้อนที่ได้จากไอ้เจ้าตัวนี้ก็คือได้ประมาณพันองศา แต่ช่วงต้นที่กดไปครั้งแรกนี่จะได้ประมาณห้าร้อยกว่า ซึ่งมันก็ เหลือเฟือเพียงพอแล้วในการ จะ burn จะเผาไหม้อะไรต่อต่ออะไรให้มันเราไปตกระกำลำบากที่ไหนแล้วไม่มีอะไรก็กระดาษทิชชู่ในกระเป๋าเราเนี่ยติดไฟได้ ง่ายๆเลย กระดาษหรือเศษใบไม้เศษอะไรก็ได้แห้งๆ มันก็จะติดไฟได้ ไม่จำเป็นต้องสูบบุหรี่ ผมก็ไม่สูบบุหรี่ ผมเลิกสูบมาตั้ง สามสิบสี่สิบ ปีแล้ว อย่างน้อยมันมั่นใจได้มันปลอดภัยกว่าไอ้ไฟแช็กไอ้อย่างห้าบาทสิบบาทที่เป็นพลาสติกมันมันโดนสะเก็ดไฟโดนอะไรไปแล้วน่ากลัวนะฮะ เคยมีข่าวคราวอะไรกันมาบ่อยๆแล้ว ขนาดมันก็เท่านี้อย่างที่เห็นเนี่ยนะฮะเอากว้างสุดเลยนะ กว้างสุดตรงนี้เลยก็ประมาณ สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ดจุดแปด มม ด้านยาวก็ประมาณ หกสิบเก้า มม ความหนา สิบเจ็ดจุดสอง สิบเจ็ดจุดสาม มม น้ำหนักนะน้ำหนักก็ต้องไม่เป็นภาระนะ เพราะว่าของที่เราพกไปเนี่ยมันจะต้องมีหลายอย่าง สี่สิบเจ็ด กรัมเองไม่ถึงครึ่งขีดเลยฮะ ตัวนี้เข้าเข้าไป เจ็ดสิบเอ็ด กรัม หนักกว่ากันเกือบเท่าตัวนะ อย่างนี้เล็กกว่าเบากว่า แล้วเรื่องการสู้ลมเนี่ยก็สู้ลมแรงฮะ ต้องเอาไปจ่อหน้าพัดลมเลยใช้ได้ ก็จะเหนือกว่าไอ้พวกอย่างนี้ พวกนี้ไอ้ตัวนี้ก็จะสู้ลมกว่าไฟแช็กธรรมดา แต่ว่าทิศทางสำคัญเหมือนกัน ถ้าหันหน้าเข้าหาลมอย่างเงี้ยมันสู้ได้ แต่พอหันข้างไปเนี่ย ลมพัดไปหมด ถ้าเกิดลมมาด้านหน้าสู้สู้ไหวอยู่ แต่อันนี้สู้ทุกทิศทางนะไม่ว่าจะข้างจะหน้าจะบนอะไร สู้ได้หมด เพราะว่ามันมีช่วงในการอาร์คของมันอยู่แค่นี้ จุดเด่นของเขาเลยก็คือการสู้ลมนี่แหละ เสียงเสียงออกจะดังกว่าตอนที่ ไม่ได้อยู่หน้าพัดลม ทนสภาพความหนาวได้ดีกว่า รีวิวฝรั่งเนี่ย เขาจะเอาไปใช้ในไปแช่ในหิมะในอะไรกันเลยนะ จริงๆหลักการของไอ้ไอ้อาร์คเนี่ยมันมีมานานแล้วนะ คือเขาใช้ไฟจากแบตเตอรี่ สามจุดเจ็ด โวลต์เนี่ย หรือเท่าไหร่ก็ตาม เข้าไปผ่านตัว drive ที่เรียกว่า power MOSFET ตัวหนึ่ง เป็นสารกึ่งตัวนำที่เรียกว่า power MOSFET แล้วก็ไป โชกเพิ่มแรงดันไฟฟ้าให้สูงขึ้นอย่างแบบ extremely เลยยิ่งยวดเลยด้วย ขดลวดนะหรือด้วยคอย output ออกมาเป็น arc แบบนี้ มันใช้กระแสไม่เยอะมากหรอกครับ แต่มันต้องสร้างแรงดันที่สูงขึ้นมาเยอะ ไม่แปลกเลยที่มันจะใช้ได้นาน นานกว่าสมัยก่อนที่มันเคยมีอยู่พักหนึ่ง ไฟแช็ก USB เนี่ยออกมาก่อนหน้านี้แล้วนะ ก่อนหน้าจะเป็นแบบ arc เนี่ย เป็นแบบมันจะเป็นวงกลมคล้ายๆกับที่จุดบุหรี่ในรถยนต์นะ เดี๋ยวผมมีภาพ insert ให้ดู เป็นใช้ขดลวดความร้อน นะใช้เป็นขดลวดฮีเตอร์ความร้อน พอกดเข้าไปมันจะแดง ค่อยๆแดงขึ้นมา กินแบตน่าดูเลย ผมเคยซื้อมาใช้ แล้วก็ตอนนั้นผมขายของพวกอุปกรณ์แนวแนว trekking แนวแนวเดินป่าอยู่ ผมก็ สั่งมาขายเหมือนกัน แต่ว่า ไม่กล้าขายเยอะแล้วเพราะล็อตแรกหมดไปแล้วก็เลิกขายแล้วขายไปไม่กี่ตัวแบตเตอรี่มันหมดเร็วมากเพราะว่ามันใช้ขดลวดความร้อนข้อที่ชอบของเจ้านี้ก็คือราคามันอยู่ในเกณฑ์พอไหวสองร้อยเก้าสิบอะไรประมาณนี้นะรวมส่งแล้วก็สามร้อยนิดๆแต่มันมีหลายเกรดเหมือนกันให้เลือกตามลักษณะของสินค้าจีนทั่วไปก็จะมี ก๊อปซ้อนก๊อปซ้อนก๊อปกันมาแล้วก็คุณภาพก็แตกต่างกันออกไปตัวนี้ได้มาถือว่าเป็นงานที่เป็น original นะฮะต้นตำรับเลยสังเกตจากพวกใบพวกอะไรพวกนี้เรียบร้อยมากเลยนะทำแบบดีมากกล่องเกลิงเนียบเลยใส่แพ็กเกจมา สมบูรณ์เลยน่าจะโอเคแหละแล้วก็สังเกตจากการใช้งานอยู่ สองสาม วันแล้วน่าพอใจไม่ไม่มีปัญหาอะไร โอ้มันดึงออกมาได้อย่างนี้ด้วยนะตัวนี้เป็นปลอกสำหรับกันความชื้นเฉยๆอันนี้เขามี O-ring สองชั้นเลยเห็นไหมฮะ น้ำไม่เข้าแน่ๆเลยใส่เข้าไปชั้นหนึ่งก็จะอยู่กับฝาล่างอีกชั้นหนึ่งก็จะอยู่ฝาบนอย่างนี้อ๋อในหลักการก็เป็นอย่างนี้ไม่เคยมีรีวิวฝรั่งเจ้าไหนถอดตรงนี้มาให้ดูเลย ก็ให้ดูแค่การทำงานทั่วๆไปส่วนมากที่เขานิยมให้ดูกันคือเอาไปแช่ไว้ในหิมะแล้วก็มาเปิดให้ดูนิยมเป็นที่นิยมมากมีข้อจำกัดข้อหนึ่งก็คือระหว่างที่ชาร์จอยู่ไม่สามารถใช้งานได้ test ด้วย power bank แล้วกันเนาะจะได้เห็นง่ายๆเนี่ยนะเสียบชาร์จเข้าไป ปุ๊บเดี๋ยวผมปล่อยไฟก่อน เนี่ยพอกำลังขณะที่กำลังชาร์จจะมีไฟสีน้ำเงินติดอยู่อย่างนี้ ชาร์จเต็มแล้วมันก็จะดับแต่ระหว่างที่ชาร์จเนี่ยไม่ติดนะครับเนี่ยกดไม่ติดเลยไม่มีเสียงเลยเงียบสนิทสิทธิ์สายหน้าเลย ใช้ไม่ได้แต่ถ้าถอดออกใช้ได้ เนี่ยใช้ได้ปกติ อ่ะดูไม่เห็น เหลือๆแล้วครับใช้ได้ประมาณเกือบเกือบสองร้อยครั้งเนี่ยสำหรับการชาร์จเต็มหนึ่งครั้งเนี่ยโอ้สบายมากเดินทาง สี่ห้าวันเนี่ย ได้สบายเลย นอกจากเอามากดเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะหมดนะนะแต่ถ้าไม่กดเล่นไม่อะไรมันก็อยู่ได้ตลอดทริปแหละ หรือว่าถ้าไปไหนตอนไหนหลายวันก็ชาร์จด้วย power bank ด้วยอะไรก็ได้ จะเริ่มชาร์จไฟให้ดูนะครับผมรีเซ็ตมิเตอร์ไว้เป็นศูนย์หมดละทุกทุกอย่างเลยทั้ง timing ทั้งกระแสชาร์จตอนนี้เริ่มชาร์จไปแล้วนะครับ เริ่มไปนิดหน่อยละเดี๋ยวค่อยมาดูกันสรุปแล้วจะเท่าไหร่กระแสชาร์จตอนนี้ ในเริ่มต้นที่ชาร์จได้เนี่ยก็คือสองร้อยหกสิบหกมิลลิแอมป์ ตอนนี้ชาร์จเต็มแล้วนะครับเราลองมาดูที่หน้าจอของ USB meter เรา ก็ชาร์จไปได้สองร้อยสิบสามมิลลิแอมป์ เวลาที่ชาร์จเนี่ย สี่สิบเก้ จุดห้าห้า นาที ก่อนจะเริ่มชาร์จเนี่ยใช้จนเกลี้ยงจนกระทั่งกดไม่ติดไฟไม่ขึ้นอะไรเลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยว test เรื่องการกันน้ำให้ดูจริงๆจังๆเลยแล้วกัน main feature ของเขาเลยนะ ใส่มาในข้างหน้านี้เลยว่า waterproof เลยอ่ะก็เราก็ ลองดู หย่อนลงไปในแก้วน้ำนี่แหละ เห็นเห็นเลย เอาไว้สักแป๊บหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวจะหาว่าเข้าข้างกันนะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ เชียร์อะไรเขามากมาย จริงๆไม่ได้ อะไรอะไม่ได้เป็นของที่อยากจะซื้อตั้งแต่แรกเอาน้ำหกเลอะเทอะแล้วทีนี้อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเช็ดก่อน นี่นี่รอ test อยู่แบตเตอรี่ลิเธียม เอ็น เอ็ม ซี <laughs> โอ้มาแบบหลากหลายขนาดมากเลย แบรนด์อเมริกันนะครับตัวนี้ S O M ไหนๆแพนกล้องไปเห็นแล้วก็พูดถึงซะหน่อย อ้าวเรียบร้อยแล้วนะครับเอาออกมาจากน้ำ เขย่าเขย่าให้มันแห้งๆหน่อยอ่ะ เดี๋ยวเราจะเปิดดูข้างในกันตอนนี้เอาข้างนอกให้แห้งก่อนนะ จะได้รู้ว่าข้างในมันเปียกไม่เปียกไง เมื่อกี้เราจุ่มไปสักพักหนึ่งแล้ว เปิดมาดูนะครับ เปิดมาดูตรงนี้ก็จะมีน้ำมีอะไรปกตินะอ่ะดูครับดูครับ แห้งสนิทเลย ข้างในไม่มีเข้าเลยนะจะเปียกอยู่แค่ตรงนี้ เปียกสุดๆอยู่ตรงตรงแค่ตรงนี้พอเลยเข้าไปข้างในไม่มีน้ำละเรื่องกันน้ำกันได้จริง อย่าลืมแล้วกันนะฮะตัวนี้ต้องปิด ถ้าจะให้กันน้ำได้ต้องล็อกตัวนี้นะ ข้อสำคัญคือต้องล็อกตัวนี้ จุดที่ผมไม่ชอบอยู่อย่างคือตรงนี้ตำแหน่งมันไม่ดี แต่มันก็ไม่รู้จะไปวางตรงไหนนะ <laughs> มันไม่ค่อยคล่องตัวในการเข้า address ในเรื่องของตัวนี้เท่าไหร่ แต่เรื่องของการตัด ตัดวงจรการอาร์คก่อนที่จะเอ่อตอนที่เสียบชาร์จเนี่ยมันก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะ เพราะว่า น่าจะเป็นเหตุผลทางเทคนิคที่ไม่สามารถทำให้มันใช้ชาร์จไปใช้ไปได้อะไรเงี้ย เพราะว่าถ้าเราเสียบ power bank ใช้แล้ว อาร์คเป็นเวลาต่อเนื่องยาวๆเนี่ยมันน่าจะเกิด ผลเสียอะไรตามมาเยอะนะเขาคงกันเอาไว้ก็เลยตัดปัญหาเลยไม่ให้ใช้ สปริงตรงเนี้ยสปริงตรงเนี้ยเป็นเหล็กเพราะฉะนั้นถ้าไม่ใช่เป็นสแตนเลสนะถ้าโดนน้ำแล้วท่านต้องพยายาม จัดการให้มันแห้งโดยเร็วเลยสปริงตรงนี้ ที่เป็นตัวทำให้ฝาเด้งเนี่ย เป็นสปริงเหล็ก ก็สรุปว่ามันตรงสเปคนะไม่มีปัญหาในการใช้งานอะไรใช้ได้ดี ใช้ได้คุ้มทุกอย่างแหละผมเห็นในรีวิวเมืองนอกเยอะมากแต่ว่าไม่เคยมีรีวิวของ ที่ไหนของสำนักไหนที่เขา พิสูจน์ให้ดูถึงการ ชาร์จว่าได้กระแส ตรงตามสเปคหรือเปล่านะก็ใช้งานได้กี่ครั้งอะไรเงี้ยก็อันนี้ก็เลยถือโอกาสมาให้ดูกัน คงไม่มีอะไรอย่างอื่นแล้วนะครับขอบคุณมากที่รับชมแล้วก็ติดตามช anel ของเรามาตลอดครับขอบคุณครับสวัสดีครับ